มาพ้อน้าแอนอยู่ในงานอันนี้เพิ่นมาเฮ็ดตองซอยอันนี้เป็นเพิ่นจะเป็นบุญกฐินนะคะเด้อบุญกฐินนะคะ น้าแอนมื้อวานมื้อก่อนไปไสมาก็มาเว้าให้ฟังแหน่น้าแอนไปไสมา
ไปทำความสะอาดวัดนำเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวฝากอ๋อไปทำความสะอาดวัดเขาเจ้าโซเรื่องเลขกันน่ะตัวใดคะอยู่วัดนั่นเพิ่นเว้าเรื่องเลขกันบ่
เล่าเรื่องเลขอัน ว่าได้ เลข70
อืม
ทีนี้ก็เลยไปทำความสะอาดไป ขัดพื้นพระประธานนำเพิ่น
อ๋อไป
นี่เพิ่นเลย คนซอยกันเพิ่นก็เลยว่าอันขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1เนี่ยเถิดมาทำความสะอาดนะ
อยู่หน้าพระประธานบ่ค่ะ
ค่ะ หนูเลยบอกว่าขอถูก3
อืม
ตัวก็พอแล้ว
ค่ะ อันอยู่พระประธานนั่นตามที่ถามสอบถามคนที่เพิ่นเฮ็ดอยู่กับวัดกับว่าเพิ่นว่าไปขออยู่หันมักสิได้ทุกคนที่น่ะแอนขอเว้าออกเสียงเลยบ่
ค่ะหนู พูดว่าอันขอถูก3 ตัวก็พอแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ พอกลับไปนอนไป กลับบ้านไปนอนฝันตอนคืน ฝันได้เลข3 ตัว
เลขมาจังไดเลขสามตัว
อัน ฝันว่าหวยออกอัน305ข้างบนค่ะ ข้างล่างได้70
ป้าเจ้าจำได้เบิดสุค่ำอันจำได้คักทั้งเบิดสุโตปานนั้นบ่
ค่ะ
ฝันตอนใดฝันมื้อใดนี่นะแอน
ฝัน ประมาณตี 2ตี 3นี่แหละค่ะ
อืมมื้อใดค่ะมื้อวานหรือมื้อก่อน
อันวันที่ 22คืน22ค่ะ
อืมคืนวันที่22เขาเจ้าเปิดวิทยุบ่คำว่าเลขออกเนี่ยเปิดวิทยุฟังหรือว่าคนว่าเลขออกข้างบนข้างล่างนี่
เป็นเสียงคนนี่แหละค่ะ
เสียงคนบอกว่าเลขออกแล้วบ่นะแอน
ค่ะ
ว่าออกแล้วหรือบ่ทันออก
เลขฝันว่าเลขออกข้างบน305ข้างล่าง70
อืม
พอดีมันก็ตรงกับเลขอัน 2-3 วันก่อนที่จะไปทำความสะอาดนี่ก็ฝันว่าเลขอยู่ต้นไม้ต้นมะขามใหญ่
ค่ะ ค่ะ
มองไปเห็นเลข70อยู่ต้นมะขามใหญ่ๆน่ะค่ะ
อื ม
ก็เลยมาฝันวันที่ 2อีก
ฝันว่าเลขออก
ค่ะ
ข่อยบ่คันได้จดข่อยจดบ่ทันฝันน้าแอนฝันว่าเลขออกตัวใดก็เว้าใหม่กันนะคะ
ข้างบน305ค่ะ
305
ข้างล่าง70
น้าแอนบ่ลักซื้อลอตเตอรี่ไว้ล่ะติฝันได้หลายมื้อแล้ว
อัน ซื้อบ่ได้ค่ะแต่ผู้อื่นเอาก่อน
คนเอาก่อน
ค่ะเล่าความฝันให้เพิ่นฟังเพิ่นเลยซื้อก่อน
ป้าผู้ฝันบ่ทันได้อยู่ผู้บ่ฝันคุบก่อนแล้วบ่ลอตเตอรี่มาขาย
ค่ะ รายนี้ก็ตรงบังเอิญอัน วันที่เขาทอดผ้าป่าไหม เขาเอาลอตเตอรี่เลข305คือกันค่ะไปวางอยู่บนยอดผ้าป่า
ค่ะ เอาผู้ใดไปว่างไว้จังซั่น
ว่าแม่ค้าขายลอตเตอรี่ค่ะ บังเอิญเลขก็ตรงกันพอดี
พ่อจะเว้าความฝันเพิ่นคุบเลยบัดนี้
ค่ะ
น้าแอนได้บ่ได้ ไปหาอยู่ในอำเภอก็สิบ่มีอยู่บ่เลขตัวนี้ แม่ค้าขายลอตเตอรี่ประกาศเด้อค่ะเด้อผู้ใดมี305มาให้น้าแอนแน่กับ70ลงช่องแล้วเด้อค่ะเนี่ย งวดวันที่1พฤศจิกายน คืนหนึ่งฝันเห็นอยู่ต้นไม้
ค่ะต้นมะขามใหญ่
ต้นมะขามใหญ่ตัวใดก่อนนะแอน
เลข70ค่ะ
เลข70อยู่ต้นมะขามใหญ่
ค่ะ
พอขึ้นถัดมาก็มาฝันว่าเลขออก
ค่ะ
ข้างบน305ข้าง
วันที่คืนที่สองมาทำความสะอาดอันพระประธานมาขัดพื้นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
เลยไปฝันอีกเลขตรงกันอีก
จัดหนักบ่บัดนี้งวดนี้คือตรงกันคักแท้ แต่ว่าน้าแอนบ่ทันได้ลอตเตอรี่จักใบแม่นบ่ค่ะ
ค่ะยังไม่ทันได้ลอตเตอรี่
งวดที่เลขออกถ้าจำบ่ผิดเลขออก50ล่างงวดนั้นนนทิยาก็บ่ได้มาถามน้าแอนน้าแอนก็ฝันได้อยู่แม่นบ่ค่ะงวดนั้น
ค่ะ ฝันว่าขี่รถซาเล้ง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
อัน ของป้าไหม
ค่ะค่ะ
เลขทะเบียน950ก็เลยซื้อ950แล้วก็5005
งวดนั้นได้หลายปานใดงวดนั้น
ได้50 บาทค่ะ
น้าแอนก็ซื้อบ่หลายแต่ว่า ความฝันของน้าแอนบางงวดก็เข้าบางงวดก็หลุดแม่นบ่ค่ะ
ค่ะอันอย่างงวดเมื่อกี้งวดวันที่16เมื่อกี้ก็ฝันว่าคน
ก็เป็น
ทำงานอยู่วัด
ค่ะ
ถูกเลข อัน52แต่นี้ดันเลขมาออก
15 คันเล
15 เลยผิดแต้ม
ขน้าแอนค่ะบ่เข้าก็คือแต้มหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้น้าแอนฝันเห็นอยู่ต้นไม้ใหญ่คือ70 แล้วขึ้นถัดมากับฝันว่าเลขออกข้างบน305ข้างล่าง 70สองขึ้นเลขตรงกันนะพี่น้องเด้อนะคะแนวทางของน้าแอนนะคะบางงวดเพิ่นฝันนี่ก็เข้าเป๊ะเลยบางงวดก็แต้มหนึ่งนะคะก็ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นนทิยาโดนๆที่จังสิเห็นน้าแอนนะคะเพิ่นก็เป็น ภรรยาของผู้ช่วยอยู่บ้านเนี่ยนะคะเวลาเป็นบุญเป็นงานเฮี้ยนใดเป็นงานกฐินงาน งานศพงานแต่งงานตายเพิ่นก็จะไปซอยนะคะ หน้าที่ของผู้ซอยนะคะ แนวทางเพิ่นก็บ่แพงเพิ่นก็แบ่งปันนะคะ แต่ว่านนทิยาบ่ได้ถามเพิ่นนะคะงวดที่ผ่านมานี่งวด50กับเขานะคะ งวดนี้เพิ่นก็ฝันว่าเลขอยู่ต้นไม้70นะคะอยู่ต้นไม้ใหญ่แล้วขึ้นพัดมากกับฝันว่าเลขออกข้างบน35 305ข้างล่าง70นะคะ น้าแอนตะเก้าน้าแอนฝันนี่ใกล้ๆมือฝันอีกบ่ หรือว่าฝันข้างเดียวแล้วเลย
ฝัน แล้วเลยอะค่ะ
บ่ฝันพร่ำเพรื่อมันบ่ค่ะ
ค่ะ แต่มีงวดนี้เราฝันสองครั้งเลขคือกันเนี่ย
ฝันเป็นเรื่องเป็นเล่าวจำได้
ค่ะ
คันซื้อลอตเตอรี่บ่ได้ก็สิบ่ไปซื้อเอกชนแต่บัดนี้
ค่ะ
บางครั้งลอตเตอรี่ก็บ่มีขายเนาะหาเลขโตเฮาจะเอาบางครั้งก็บ่มี
ค่ะ
ก็แปลกอยู่ได้เนาะคนไปขออยู่พระประธานนี่คันไปขอ บางครั้งบ่ให้เห็นเป็นโตก็สิมาเข้าฝันเนาะ
เผื่อเพิ่นให้โชคค่ะไปทำความสะอาดให้เพิ่น
เคยเห็นอยู่แม่เนียงเพิ่นไปขอยามใดเพิ่นก็สิมาเข้าฝันให้ถือประจำแต่ว่านนทิยาบ่เคยไปขอเองเด้อค่ะเด้อแต่ว่าน้าแอนเพิ่นไปทำความสะอาดอยู่หน้าพระประธานนะคะ ก็ตกกลางคืนมาเพิ่นก็ฝันว่าเลขออกข้างบน305ข้างล่างออก70นะคะแล้วขึ้นทัดไปหันเพิ่นก็ฝันว่าเห็นเลขอยู่ต้นไม้ใหญ่คือ70เท่ากับว่าสองคืนนี่ฝันตัวเลขตัวเดียวกันตรงกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ขอให้น้าแอนโชคดีนะคะเด้อขอให้น้าแอนถูกรางวัลใหญ่นะคะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน ทางช่องของเฮาถ้าเพิ่นโชคดีเพิ่นก็มีน้ำใจกับน้าแอนนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ